ท่านผู้ชมครับ ข่าวล่าสุดที่ได้รับมานี้บอกได้เลยว่าไปให้สุดจริงๆครับ ความเป็นหนึ่งเดียวของชาติเกิดขึ้นแล้ว สี่เหล่าทัพตำรวจแน่นปึก ผนึกกำลังสู้จนกว่าจะชนะ วันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกแปด ช่วงบ่ายที่ผ่านมา มีการประชุมสำคัญเกิดขึ้นครับ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการทหาร ในฐานะผู้อำนวยการยุทธะได้เรียกประชุมเหล่าบรรดาผู้นำสูงสุดของทุกเหล่าทัพ ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ และที่สำคัญคือได้เชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาร่วมประชุมด้วยครับ ผลจากการประชุมครั้งนี้ชัดเจนมากครับคุณผู้ชม ผู้นำทุกท่านยืนยันที่จะร่วมปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศอย่างสุดความสามารถด้วยความสามัคคีและเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน นี่คือการประกาศศักดาว่าประเทศไทยของเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว ทหารทุกเหล่าทัพและตำรวจพร้อมผนึกกำลังเป็นหนึ่งเดียวเพื่อชาติ ตอบโต้ทุกรูปแบบสู้จนกว่าจะชนะ ที่สำคัญคือที่ประชุมได้เน้นย้ำว่าจะมีการตอบโต้การรุกรานทั้งทางบกทางเรือและทางอากาศ จนกว่าจะชนะข้าศึกที่มารุกรานแผ่นดินของเรา นี่คือคำมั่นสัญญาที่หนักแน่นว่าจะไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำแผ่นดินไทยได้อีก ขอบคุณวีรบุรุษแนวหน้า นอกจากนี้ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังได้กล่าวขอบคุณกำลังพลทุกคนทั้งแนวหน้าและแนวหลัง ที่เสียสละทั้งเลือดเนื้อและชีวิตในศึกครั้งนี้ และขอให้อดทนปฏิบัติหน้าที่เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของทหารไทย คนไทยและประเทศไทย รวมถึงรักษาความสงบและรักษาแผ่นดินของเราเอาไว้ให้ได้ เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมกับความพร้อมเพรียงและมุ่งมั่นของกองทัพและตำรวจไทยในครั้งนี้ รู้สึกฮึกเหิมและภาคภูมิใจไปพร้อมกันเลยใช่ไหมครับ